คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์อ่านโดยอัครพลทรัพยอาจิน คอลัมน์ที่ 313 ตอน คนที่เป็นสุข ข้าแต่พระยาห์เวห์จอมทัพ คนที่วางใจในพระองค์ก็เป็นสุข พระธรรมสดุดีบทที่ 84 ข้อ 12 สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ คนที่มีความสุขก็คือ คนที่ยึดมั่นในความจริง แต่ก็สมดุลด้วยความรัก คนที่ไม่โลภแต่พอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ คนที่เก่งแต่ก็ถ่อมใจไม่ประมาท คนที่ฉลาดแต่ก็ยังเรียนรู้อยู่เสมอ คนมีใจกตัญญูแต่รู้จักแยกแยะถูกผิดชั่วดี คนที่มีแทบทุกสิ่งแต่สำนึกในความยากจนฝ่ายจิตวิญญาณของตน คนที่หิวกระหายความชอบธรรมแต่ไม่เคร่งครัดยึดติดเป็นทาสกฎบัญญัติ คนที่ไม่จมอยู่ในความกลัวแต่มีความกล้าหาญพร้อมเผชิญความท้าทาย คนที่ไม่เปรียบเทียบกับคนอื่นแต่เปรียบเทียบกับตัวเองและทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม คนที่ไม่อิจฉาริษยาผู้อื่นที่ประสบความสำเร็จ แต่ชื่นชมยกย่องพวกเขาอย่างจริงใจ คนที่รับผิดชอบแบกภาระของตัวเอง แต่ก็ยังเห็นใจช่วยแบ่งเบาภาระของผู้อื่น คนที่ไม่เห็นแก่ตัวแต่ใจกว้างชอบแบ่งปัน คนที่จริงจังมุ่งมั่น แต่สุภาพอ่อนโยน คนที่มีหลักการและกฎกติกา แต่มีความเมตตาเจือปนอยู่เสมอ คนที่ถูกเอาเปรียบหรือถูกทำร้ายข่มเหง แต่ก็ยังให้อภัยและทำดีตอบแทนชั่ว คนที่มีความทุกข์ยากลำบาก แต่ก็ยังมีความชื่นชมยินดีและขอบคุณพระเจ้าได้ คนที่ดูเหมือนมาถึงทางตันแต่ก็ยังมีความหวังและพบทางออก คนที่แม้เผชิญวิกฤตหนัก แต่ก็ยังสรรเสริญพระเจ้าและมองเห็นโอกาสในเชิงบวก คนที่ประสบภาวะความขัดแย้งและสงคราม แต่ก็ยังมีสันติสุขครองใจ และมุ่งสร้างสันติภาพ และ คนที่เผชิญกับสภาวะที่น่าสิ้นหวัง แต่ยังคงเชื่อวางใจในพระเจ้าและผ่านพ้นไปได้ครับ สำหรับวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังทุกคนนะครับ สวัสดีครับ คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์ อ่านโดยอัครพลทรัพยอาจิน